สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ ทนทานดูแลง่ายอีกหนึ่งคันนะครับ มาชม Toyota Soluna Vios ปี สองพันสิบสาม ครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้สวยๆเลยครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันหนึ่งร้อย โดยประมาณ สวยสุดแล้วครับ คันนี้ชุดแต่งรอบคันล้อแม็กลงไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน รถสวยคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสน กิโลเมตรนะครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิม รถสวยชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ สีนี้สวยๆนะครับ สีน้ำตาลหรือสีช็อกโกแลตนะครับ ใครถูกใจสนใจนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทนะครับ ผ่อน สี่พัน ต้นๆนะครับ สนใจโทรเจรจาสอบถามมาดูได้มาขับได้ครับ อยู่มีนบุรีครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ รถสภาพสวยๆนะครับ เอาไปขับเที่ยวปีใหม่นะครับ ใช้ได้ยาวใช้ได้ทนทานแน่นอน อะไหล่ดูแลง่าย และคันนี้เป็นตัว E นะครับ ภายในเบาะหนัง กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ ใครได้ไปน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบรถเครื่องพันห้าเกียร์ออโต้นะครับ Soluna Toyota Vios ครับ รถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อยนะครับ สนใจโทรเจรจามาเช็คมาชมดูรถทดลองขับนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเน้นใช้งานนะครับ บอกจากใจเลยคือคุ้มครับ ได้รถในสภาพวัยรุ่นนะครับ วัยรุ่นห้ามพลาดนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ราคานี้สภาพนี้นะครับ สีช็อกโกแลตเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มาลองขับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับรถอยู่มีนบุรีครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยคัดสภาพมาฝากนะครับ ใครเข้าใจสนใจกับราคาและสภาพแบบนี้นะครับ ทนทาน อะไหล่หาง่ายดูแลสบาย Toyota Soluna Vios เครื่อง พันห้า เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ หน้าเดิมท้ายเดิมสวยๆเลยครับ มาลองขับดูได้ครับ รถอยู่มีนบุรี สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ บริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถสภาพพร้อมมากๆ สวยจริงๆครับ สีสันเงางาม ทรงสวยสภาพดี หล่อๆมีทรงแบบนี้ วัยรุ่นห้ามพลาดนะครับ